อบนะครับหรือว่าใครที่มีเลขตัวไหนเด็ดๆนะครับก็สามารถพิมพ์ขึ้นมานะครับพิมพ์ขึ้นมาหรือแบ่งปันกันได้นะครับเนาะคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ได้ ทุกอย่างนะครับเนาะคอมเมนต์ได้ทุกอย่างนะครับพิมพ์ขึ้นมาเลยนะ ปังทุกวันค่ะอาจารย์นะครับใช่ครับนะมันไม่ได้ปังแค่วันนี้หรอกน้อย นะถ้าใครติดตามนะครับก็สิฮูได้เลยนะครับ มาเรียก็เจาะแตกนะครับ7667พี่น้อง เข้าบนล่างเลยค่ะอาจารย์ใช่ครับ <laughs> นะวันนี้ ไม่มีเวลาที่จะมาลุ้นนะครับแต่ว่าแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ดีใจ นำ <coughs> ฝากแชร์ด้วยครับทุกคน ฝากแชร์ด้วยจ้ะฝากแชร์ด้วย นะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไม่มีกลุ่มแชร์ลงนะเฟซนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เอา คือสิแชร์บ่ได้แป๊บหนึ่ง ฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยจ้าทุกคน คอมเมนต์ ฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยครับฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะ มาหรือยังครับมาหรือยัง มาหรือยังครับมาหรือยังใครท่านใดเข้ามาแล้วนะครับทักทายกันก่อนเลยนะ ทักทายกันก่อนเลยครับทักทายกันก่อนเลย สวัสดีคุณแม่สำลีนะครับสวัสดีครับคุณแม่ เอาคนขึ้นหน่อยแท้เมื่อนี่ วันนี้เยี่ยมเลยนะครับเมนบัว คนขึ้นน้อยแท้คนขึ้นน้อยแท้นะครับ แนวทางนะครับแนวทาง นะครับแนวทางวันนี้เนาะก็จะเป็นแนวทางชุดนี้นะครับ นะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้ในค่ำคืนนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแนวทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่1 เมษายน 2565นะครับนะก็จะเป็น เลขนะครับก็จะเป็นเลขชุดนี้นะทุกคน นะจะเป็นเลขชุดนี้นะครับตัวเปิดรัฐบาล นะตัวเปิดรัฐบาลยายแชร์ให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณครับคุณยาย นะขอบคุณหลายๆจ้ะนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเมื่อพร้อมเนาะใครพร้อมแล้วนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเมื่อพร้อมจิ้มแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมปังขึ้นมา สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะนะครับ อยู่ไก่ปะไดกับเบิงใดคือเก่า <laughs> อยู่ไก่ปะไดกับเบิงใดคือเก่าพี่น้อง นะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสวัสดีคุณมิ่งนะครับสวัสดีครับคุณวินวินด้วยสวัสดีจ้ะ ตัวเปิดรัฐบาล นะซื้อพีทบ่ <laughs> นะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับเนาะเลข3ตัวเลข3ตัวส่วนมากผมก็จะให้ทุกคนไปตัดเล่นกันนะครับผู้ใดมักเลขตัวใดนะครับเป็นพิเศษก็ยิบจับเอาไปเล่นได้นะครับคล้ายๆกับนอยและลาวนั่นแหละ ใครพร้อมรับตัวเปิดนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างนะใครพร้อมรับตัวเปิดแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับเดี๋ยวเปิดเลยนะ เดี๋ยวเปิดเลยจ้ะเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วเดี๋ยวเริ่มเปิดเลยนะครับตาม6 7มาตั้งนานงวดนี้หยุดออกเลยครับอาจารย์ใช่ไหม มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับคือผมเคยตามเลข1คู่นานสุดนะครับ1ปี โบแมนคือเกือบ1ปีนะครับคือต่อให้เลขคู่นั้นผมไม่ได้บอกทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเลขประมาณอยู่1คู่นี่แหละนะครับที่ผมแบบ ที่แบบอดเรียนมาได้นะครับคือมันได้ตามแล้วคือมันตามทุกงวดนะครับตามทุกงวดตามเกือบปีก็มีนะครับมันก็แล้วแต่เข้ามานะครับนะ <laughs> ผมก็กลัวประมาณนี้แหละนะครับกลัวว่าถ้าเราไม่ตามแล้วมันจะออกนะครับเพราะว่า มันเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยเจอดูนะครับพอเขาบ่ตามพอเขาหยุดปุ๊บมันก็บ่ออกเลยบ่แม่นพอหยุดปุ๊บมันก็มาเลยนะครับประมาณนั้น นะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล แนวทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาล1 เมษายน 2565นะครับแนวทางตัวเปิดรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเอาตัวหลังไปก่อนเนาะเอาตัวหลังไปก่อนพี่น้องนะครับตัวหน้าจ้างว่ากันนะ ตัวหลังไปก่อนนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาลงวด1 เมษายน 2565นะครับเอาตัวหลังไปก่อนนะทุกคน ตัวหลังนะครับ มักบอพี่น้องนะครับดูแค่หลังก็สวยแล้วนะ เป็นเลขคู่นะครับเป็นเลข1คู่นะไม่ใช่เลข3ตัวนะครับอันนี้ต้องแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าแนวทางในวันนี้นะครับเป็นเลขคู่ไม่ใช่เลข3ตัวนะ ถ้าเปิดอีก1ตัวนะครับ1ตัวอีกถ้าทุกคนเห็นปุ๊บนะครับสามารถแคปได้เราเอาไปซื้อเอาไปเรียนได้เลย นะครับตัวเปิดรัฐบาล1 เมษายน 2565 56ดังเหรอทุกคนเปิดมาเลยนะครับ <laughs> นะโอ้ยลีลาจากหน่อยคุณแม่นะครับ 56มันดังเหรอทุกคนถามก่อน ดังไหมอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดเลยเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวด้านหน้าเป็นตัวนี้ค่ะ พวกพระพี่น้องนะครับพวกพระ ตัวนี้ครับผมตัวนี้จิ้มแล้วค่ะรอค่ะ มาจ้ามาจ้า อายุแม่65จ้านะครับนะคุณแม่ต้องตามแล้วนะครับ นะถ้ามาตรงๆเต็มๆนะครับคุณแม่รับตังค์ได้เลย นะคุณแม่ จัดแล้วค่ะ5665สวยไหม สวยบองามบอพี่น้อง เลขสวย56นะครับ ก็เห็นคนพิมพ์มาหลายนะครับนับ1 ถึง 5ปิดแนวทางชุดนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรัฐบาลงวด1 เมษายน 2565นะครับขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะครับพบเจอแต่ นะครับพบเจอแต่ความเฮงความปังความรวยนะครับเนาะ ตัวเปิดตามนี้เลยนะครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับคุณป้านะครับอายุ59พอดีเลยนะครับพอดีเลยนะ คุณป้าต้องจัดแล้ว นะ ถ้าตรงกับเลขของตัวเองนะครับหรือตรงกับ